ลิเดีย แมทธิว แจ้งข่าวดี กำลังจะมีลูกคนที่ สาม แล้ว วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลีเดียศรัณย์รัชต์แจ้งข่าวดี กำลังตั้งท้องลูกคนที่ สาม น้องดีแลนและน้องเดมี่กำลังจะเป็นพี่แล้ว ยอมท้องครั้งนี้ตามใจแมทธิวดีนสามี และขอเป็นคนสุดท้าย ท่ามกลางเพื่อนดาราเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากโดยลีเดียได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมเป็นภาพครอบครัว ครบทั้งสามีแมทธิวดีน พร้อมลูกชายดีแลนและลูกสาวเดมี่ในเครื่องแต่งกายธีมครอบครัวมังกร ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของซีรีส์เรื่อง Game of Thrones กำลังล้อมวงเปิดกล่องสมบัติ ซึ่งข้างในมีไข่ปริศนาวางอยู่ โดยลีเดียระบุไว้ว่า ลูกมังกรตัวสุดท้ายกำลังจะมา ยอมพ่อเป็นคนสุดท้าย น้องของเดมี่มาแล้วจ้า เดมี่จะเป็นเจเจซึ่งความหมายว่าลูกมังกรตัวสุดท้ายจะคลอดเดือนตุลาคมนี้ ทีมข่าว ninenews ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ